ศึกดวลปืนนะฮะดวลเดือดสองกำนันแห่งกุยบุรี ปี 2541 เนี่ยมี นายทหารท่านหนึ่งที่อำเภอปราณบุรี ขโมยปืนในกองทัพไปก็จะเป็นปืน M79 2 กระบอกและก็ M16 5 กระบอก พอท่านได้รับทราบเนี่ยท่านก็ จับกุมตัวได้แล้วขยายผลต่อว่า ปรากฏว่าทหารคนดังกล่าวเนี่ยขายปืนต่อไปให้ผู้ใหญ่อมร ซึ่ง อยู่หมู่ที่2ตำบลเขาแดงอำเภอกุยบุรี รวมแล้ว7กระบอก เรื่องนี้ท่านไม่อยากเอ่ยถึงนามสกุลท่านผู้ใหญ่อมรนะครับเพราะเรื่องมันผ่านมานาน แต่จริงๆก็ท่านจำได้ก็ไม่อยากให้ไปเสื่อมเสียวงศ์ตระกูล ของผู้ใหญ่เขานะครับ คือผู้ใหญ่อมรนี่ค่อนข้างที่จะเกเรชอบกินเหล้าเมา แล้วก็ ชอบไปยิงคนนั้นคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ทีนี้พอไปซื้ออาวุธ สงครามมาก็คือ M79 กับ M16 จริงๆอ่ะผู้ใหญ่อมรเนี่ยไม่ได้ตั้งใจยิงใครนะฮะแต่เมื่อเมามาก็สาดกระสุนยิงเล่นไปเรื่อยนะ ก็ดันไปโดนลูกชายชาวบ้านตาย ซึ่งชาวบ้านก็ไม่กล้าที่จะแจ้งความก็กลัวอิทธิพลของผู้ใหญ่ ท่านเรวัตก็เลยเห็นว่าโอ้มันทำชั่วนี่ทนไม่ไหว ก็ตั้งใจว่าท่านจะสะเดาะเคราะห์ให้มันสักหน่อยครับ ซึ่งผู้ใหญ่อมรเนี่ยอยู่อำเภอกุยบุรีซึ่ง ไม่ได้อยู่ที่กิ่งอำเภอ300ยอดที่ท่านดูแล แต่เวลา ผู้ใหญ่ออกบ้านไปเที่ยวเนี่ยก็จะไปที่หัวหินซึ่งก็ต้อง ขับรถเลาะชายทะเลผ่านมา ท่านก็ พอผู้ใหญ่อมรขับรถมาเที่ยวใช่ไหมท่านก็ไปดักจับเลย ซึ่งตอนนั้นที่จับผู้ใหญ่อมรได้นี่ก็จะเป็นปืนพก11 มม. 1กระบอก ท่านก็แจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนนี่แหละนะครับ หลังจากจับเสร็จก็มาขังที่กิ่งอำเภอ300ยอด 300ยอดนะครับตอนนั้น ก่อนที่ท่านจะจับเนี่ยก็จะมีเคย สำเร็จโทษนะครับกำนันนิ้วนะครับซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่กุยบุรีเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนสนิท กับ รัฐมนตรีช่วย กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมในยุครัฐบาลบรรหารศิลปอาชา ก็ได้ เดินทางมาที่คือรัฐมนตรีคนนี้ก็ได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจแล้วก็ขอคุยกับท่าน แล้วก็ขอให้ไว้ชีวิตผู้ใหญ่อมร ก็เนื่องจากเป็นลูกน้องคนสนิทนะครับ ส่วนท่านกำนันเนี้ยวเนี่ยท่านเราจะเรียกว่า โกเนี้ยวก็มาที่โรงพักเหมือนกันว่า ขอชีวิตเหมือนกัน เพราะว่าเป็นขุนพลคู่ใจ ร่วมเป็นร่วมตายกันมาหลายครั้งนะ ท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันงั้นโก เดี๋ยว ท่านก็จะบอกว่าเดี๋ยวโยนเหรียญหัวก้อยแล้วกัน แต่ถ้าทายผิดโกก็ อย่าว่าผมนะถ้าทายถูกก็ผมก็จะปล่อยไป แต่สุดท้ายโกเนียวก็ไม่กล้ายอมเสี่ยงโยนหัวก้อย ยืนยันแทบจะคุกเข่า ขอให้ปล่อยตัวไป ท่านก็เลยตัดสินใจว่างั้นก็ให้โอกาสครั้งสุดท้าย แล้วบอกว่าถ้าปล่อยตัวก็ได้แต่ท่านขอกระสุนจากปืน11 มม.ของผู้ใหญ่อมรไว้1นัด แล้วคนนี้ก็บอกว่าได้แต่จะเอาไปทำไม ท่านก็ตอบว่า อนาคตถ้าผู้ใหญ่อมรนี่ทำชั่วนะอีกครั้งเนี่ย ผมก็จะใช้กระสุนลูกนี้จัดการ นะท่านก็ขู่ ผู้ใหญ่อมรไว้ เหตุการณ์นั้นก็จบลงไป ท่านก็จับตาดูพฤติกรรมของผู้ใหญ่อมรอยู่ตลอดว่ารังแกชาวบ้านไหม ทำผิดกฎหมายหรือเปล่า พอผ่านมาระยะหนึ่งท่านก็ มาทำงานขยายผล คดียาเสพติดที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี โดยทำการล่อซื้อยาบ้า 100,000 เม็ดจากคนร้าย เมื่อได้หลักฐานแล้วก็เลยบุกชาร์จเข้าไปในบ้านที่ผลิตยา ปรากฏว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ย ยิงM16 สวนออกมา สุดท้ายต้องใช้เวลาสู้รบกันหลายชั่วโมง กว่าสถานการณ์ที่จะคลี่คลายไป ซึ่งตอนที่ท่านไม่ได้อยู่ที่อำเภอปรานบุรี ที่เป็นส่วนดูแลของโรงพักกิ่งอำเภอ สามร้อยยอดเนี่ย ตำรวจก็แอบให้ชาวบ้านเนี่ยจัดกิจกรรมเล่นวัวลานขึ้น ปรากฏว่าผู้ใหญ่อมรเนี่ยมาเที่ยวงานนี้ด้วย และช่วงราวๆ 4 ทุ่มก็เกิดเหตุสลด ก็มีคนเอาปืน11 มม.เนี่ยยิงนัดเดียวเข้าที่ศีรษะผู้ใหญ่อมรถึงแก่ความตายกลางงานวัวลาน ผู้ใหญ่อมรก็โดนยิงตายจากการจัดงานครั้งนี้ แล้วก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ หลายคนก็สงสัยท่านละว่าท่านเป็นคนทำไหม วันที่ผู้ใหญ่อมรตายเนี่ย ท่านบอกว่าท่านเป็นยึดแท่นยาบ้าของคนร้ายที่ปากท่อ เมื่อภารกิจ สำเร็จแล้วเนี่ยท่านก็ขับรถกลับมา ถึงที่โรงพักกิ่งอำเภอ300ยอดนี่ก็ประมาณ 2:00 พอมาถึงสารวัตร เวรชื่อเชษฐ์ก็แจ้งว่า ผู้ใหญ่อมรโดนยิงตายนะครับท่านในเขตพื้นที่เรา ท่านได้ยินข่าวก็ตกใจแล้วก็ตำหนิไปว่า โอ้ยคดีอุกฉกรรจ์ในพื้นที่ขนาดนี้ทำไมไม่รีบแจ้งล่ะ ทำไมปล่อยให้ ล่วงเลยมาหลายชั่วโมงถึงค่อยมาบอก สารวัตรเชษฐ์ก็เลยอธิบายว่าผมก็คิดว่าเป็นท่านนะ นึกว่าท่านจะยิง เพราะท่านเคยบอกไว้ว่าจะเอาลูก11 ม.เนี่ยยิงหัว ผู้ใหญ่อมรถ้าทำผิด แต่ท่านก็ตอบว่าโอ้จะไปยิงอะไร ตอน กูยังไปดวลปืน M16 กับไอ้พวกไอ้ประพันธ์ไอ้จิตไอ้ใจพ่อค้าที่ปากท่อนู่นอยู่ ท่านก็คิดว่าขนาดลูกน้องของตัวเองก็ยังคิดแบบนี้ ก็ไม่แปลกใจที่ คนอื่นก็จะคิดด้วย พอเช้าวันรุ่งขึ้นเท่านั้นแหละท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการเนี่ย ก็มาหาท่านที่บ้านท่านกำลังนุ่งผ้าขาวม้าอยู่เลย ท่านรัฐมนตรีก็ถามว่าไอ้หนูเองเป็นถามจริงเองยิงอมรหรือเปล่า ท่านก็บอกว่า ถ้าเองเป็นคนยิงเนี่ย ก็ จะได้จบไม่ต้องไปตามหาคนร้าย ท่านเรียกว่าเขายืนยันว่าไม่ได้ยิงจริงๆตอนนั้นผมอยู่ที่300ยอดด้วยซ้ำไม่ได้อยู่ที่300ยอดด้วยซ้ำและไม่อนุญาตให้ใครยิงด้วย ซึ่งคดีนี้ก็ยังเป็นปริศนาตลอดนะครับว่าใครกันแน่ที่ฆ่าผู้ใหญ่อมร เพราะหลักฐานไม่มีหลักฐานถึงตัวคนร้ายเลย วันที่ 19 มีนาคม 2542 มีการจัด งานทำบุญ100 วันให้กับผู้ใหญ่อมร วันนั้นกำนันเนียวก็ ไปกินเหล้าเมาไม้คิดถึงลูกน้องมือขวา นะครับก็วันนั้นเองหลังเสร็จทำบุญกำนันเนียวกับลูกน้องเนี่ย ก็เดินทาง ลูกน้องที่ชื่อออสกับยุทธชัยนะ เดินทางมาหาคน ท่านเรวัต วันนั้นกัวนิวกับแม่ออสมาหาท่านพร้อมมีของขวัญซึ่งท่านก็แปลกใจ เพราะไม่ใช่ช่วงเทศกาลอะไร แต่พอให้เสร็จ โกก็ถามว่า เรวัตโกถามตรงๆนะ ยิงผู้ใหญ่อมรว่า ท่านก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่ได้ยิงก็ตอบเหมือนที่บอกท่าน รัฐมนตรีช่วยไปถาม ก็ไม่ได้ยิงก็ไปจับ ยาเสพติดอยู่ เมื่อท่านยืนยันหนักแน่น และมีหลักฐานชัดเจนว่าท่านไม่ได้อยู่ที่นั่นวันที่เกิดเหตุ ทีนี้โกเนียวก็สงสัยกำนันดำ ซึ่งกำนันดำก็เป็น ผู้มีอิทธิพลอีกคนในเขตอำเภอกุยบุรี ผู้ใหญ่ อมรกับกำนันดำเนี่ยกำลังแย่งชิงความเป็นใหญ่กันอยู่ และยิงน้องชายของกำนันดำชื่อคม ซึ่งคนยิงเป็นมือปืนอยู่ที่เพชรบุรี ทีนี้ก็คิดถึงความเชื่อมโยงว่ามีโอกาสที่คนร้ายที่ฆ่าผู้ใหญ่อมรอาจจะเป็นคนของฝั่งกำนันดำ <coughs> ฝั่ง กำนันดำ ทีนี้ คืนวันที่19เนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ย กำนันดำเนี่ยกลับจาก การดูมวยที่ปรานบุรี นั่งรถมากับ ตำรวจคุ้มกันชื่อดาบตำรวจช่วย ปรากฏว่ามีคนร้ายขับรถกระบะสีเหลืองบรรทุกกล่อง ก็เยอะหน่อยนะครับ เหมือน <coughs> รถขน ของ ทั่วไปแล้วก็ขับขึ้นไปเทียบ จากนั้นก็เอาอากาศถล่มใส่รถของกำนันดำ กำนันดำมัน หนีตายไปแอบหลังเสาไฟฟ้า ส่วนดาบตำรวจช่วยก็เอา M16 ที่ติดตัวมาสู้กับคนร้าย แล้วก็ยิงคนร้าย ตายไปหนึ่งราย ที่เหลือก็แตกหนีไป กำนันดำก็รอดอย่างหวุดหวิด แต่ก็เป็นคดีใหญ่มากๆขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ กำนันดำกับลูกน้องคนสนิทของลูกชายท่านรัฐมนตรี ก็เป็นคนสนิทของลูกชายรัฐมนตรีสำเภา ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอกุยบุรีเนี่ย ก็อยู่นอกเหนือความรับผิดชอบของท่านอีก แต่ผู้ว่าจังหวัดประจวบก็สั่งให้ท่านไปเป็นหัวหน้าชุดสืบสวนเฉพาะกิจในคดีนี้ พอถึงท่านไปดูจุดเกิดเหตุก็เห็นศพของคนร้ายนอนตายที่ถือปืนอาก้าอยู่ คนนั้นก็คือไอ้ออส ที่เมื่อช่วงกลางวันเอาของขวัญมาให้ท่านพร้อมกับโกนิว อีกสักไม่กี่นาทีต่อมากำนันเสีย ซึ่งเป็นสสอยู่ที่กาญจนบุรีก็ได้โทรศัพท์มาหาท่าน และบอกท่านว่า กำนันโกนิวเนี่ยมาอยู่กับเฮียนะตอนนี้นะ โดนใครยิงมาก็ไม่รู้บาดเจ็บสาหัสเลย เห็นบอกว่าไปโดนยิงที่ กุยบุรีมา ซึ่งเรื่องราวถึงจุดนี้ก็ยังมีความคลุมเครืออยู่ เพราะไม่รู้ว่าโกเนียวเนี่ยไปโดนยิงที่ไหนมากันแน่ แต่จุดที่สรุปได้ชัดเจนคือไอ้ออสเป็นคนร้ายที่ซุ่มยิงกำนันดำ แต่โดนยิงสวนจากดาบตำรวจช่วยจนถึงแก่ความตาย ส่วนโกเนียวก็ตอบไม่ได้ว่าอยู่ตรงนั้นกับไอ้ออสแล้วโดนยิงลูกหลงหนีรอดมาได้หรือเปล่า หรือไปโดนยิง มาจากที่โรงงานน้ำตาล ซึ่งเป็นปริศนายังหาคำตอบไม่ได้มาถึง ทุกวันนี้ นี่ก็คือเหตุการณ์ใหญ่ของประจวบคีรีขันธ์ที่เรียกว่าสงคราม กุยเหนือกุยใต้ ครับกุยเหนือกุยใต้ สำหรับคดีนี้ท้ายที่สุดก็จะปิดฉากลงอย่างไม่ชัดเจนนัก ตำรวจไม่สามารถหาคนร้ายที่ฆ่าผู้ใหญ่อมรได้ ส่วนคดีลอบยิงกำนัน คนร้ายคือออสที่นอนตายก็กลายเป็นศพอยู่บนถนน ขณะที่อาการบาดเจ็บของโกเนียวก็ไม่ถูกเปิดเผยว่าไปโดนอะไรมา แล้วโกเนียวอยู่ในเหตุการณ์ รุมถล่มกำนันดำหรือไม่ในวันนั้น